เฮ้ย
โอ้ยกดผิดกดผิด
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะใช่วันนี้โปรดีมากนะครับทุกคนช่วย สนใจสินค้าก็กดที่ตะกร้าของเราได้เลยนะครับนี่เลย นี่ครับ
โอ้ยพอเล่นด้านนี้แต่ด้านนี้ไม่มีอะ
<coughs> ช่วยในเรื่องของการดีท็อกปรับลำไส้นะครับทุกคนวันนี้ส่วนลดดีมากๆอยากให้ทุกคนลองจริงๆครับ นะฮะลองดูครับกดที่ตะกร้าได้เลยเอ้าทำไมแก้วไม่เข้าปาก เอ้าแก้วปากลอย
เอาน้ำแข็งไหม
<laughs> ฮะ
อยากได้น้ำแข็งไหม
เอาน้ำแข็งสิน้ำแข็งน้ำแข็งนะ
เดี๋ยวไปเติม
ใช่เดี๋ยวเอาน้ำแข็งก่อน
มา
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาใส่ให้ดูเอ้ยยูไม่เอามาใส่ให้เขาดูหรอเดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้
ใส่เข้าไปเลยก็ได้
แคปไว้นะครับทุกคนแคปไว้ กดแคป แคป แคปไว้แคปไว้ แคป แคปไว้นะฮะแคปไว้ สวัสดีนะครับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับวันนี้สินค้ามีโปรโมชั่นดีมากๆนะครับกดเข้าที่ตะกร้าได้เลยนะครับผม นะฮะข้อมูลอยู่ในนั้นแล้วนะครับ กดได้เลยครับวันนี้ส่วนลดเยอะมากๆนะครับ คนขำไม่หยุดกันเลยนะฮะ ใครชอบ ฉีดปากมาใช่ครับ
น้ำอยากเติมน้ำเอาไว้ข้างล่าง
ได้ ค่ะ เปลี่ยนหน้าได้ไหมคะ คน
ข้างหลังไว้ข้างหลัง
มา
หิวแล้ว ยัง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 กันยังยังยัง
ทุกคนครับนี่ลองใส่น้ำแข็งแล้วนะฮะทุกคน
หนู ขอใส่ฟิลเตอร์สำหรับตัวเองบ้างนะคะ
ดูพวกเราหน่อยนะครับนี่ตอนนี้ชาใส่น้ำแข็งได้แล้วนะครับใครที่ชอบกินเย็นลองเลยครับนี่ลองให้ดูแล้วครับ เฮ้ยโอ้ยยูพอทำพอกินเย็นดีนะ
อร่อยใช่
ดีนะ
ทุกคนเห็นสาวน้อยคนนี้ไหม
ต้องลองนะครับ ทุกคนลองเลยฮะกดที่ตะกร้าได้เลยวันนี้ส่วนลดเยอะมากๆ
<laughs> วันนี้อยู่กับสาวน้อยแสนสวยนะคะ สาวน้อยแสนซนนะคะ
นี่เขาบอกว่าสั่งเรียบร้อยแล้วไว้จะมารีวิวนะครับขอบคุณมากเลยนะใครที่ยังไม่เคยลองแล้วอยากลองวันนี้ส่วนลดเยอะต้องกดแล้วนะครับ
มาม่าเห็นสาวน้อยแสนซนไหม ไม่เห็นหรอ อีก ใช่ค่ะเขาสวย เดี๋ยวจะ ใส่เอฟเฟกต์ใหม่ เฮ้ยวีดู
น่ากลัวนั่นแหละ
ไม่กลัว อ่ะว่ายน้ำเลยว่ายน้ำเลยว่ายน้ำโชว์พี่ๆหน่อยว่าย ว่ายน้ำหน่อยค่ะว่ายน้ำหน่อยค่ะ
เฮ้ยยูก็แก่ดูดิ
เฮ้ยเขาเหมือนคุณย่าเลยอะ ว่ายน้ำไม่หยุดเลยค่ะอายุกินไก่ไหม
ไหน
ชอบไก่ไหม
เออชอบ เอาละของเขิงไม่ขายแล้วฮะตอนนี้ร่างเล่นฟิลเตอร์ละ
ไม่ขายแล้วเล่นสติกเกอร์ เดี๋ยวหาอันสวยๆให้นะคะพี่เบบี
เอาละครับทุกคนครับ นะฮะวันนี้พวกเรามาแล้ว
อุ้ยแต่งหน้าสวยอีกแล้ว
หลังจากที่วันก่อนที่เราไลฟ์ไปทุกคนบอกว่าซื้อไม่ทันตะกร้าเต็มวันนี้นะครับตะกร้าเรามาแล้วนะฮะส่วนลดเยอะมากๆใครที่ยังไม่เคยลองชาของพวกเรานะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะฮะ
รีสวยไหม
ลุย
เป็นชาช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะทุกคนดื่มแล้วจะช่วยให้มีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นค่ะ โอ้มาหน้าเขาแทนแล้ว
ดูหน้าเขาฟังก่อน
เป็นชาที่ช่วยในระบบขับถ่ายนะคะ ก็เขาเป็นจอมโจรก่อนแล้วเห็นไหม เขาบอกมีลูกสาวต้องไว้หนวด
อาหารเลยของ
ชาหายเลย สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามากันใหม่ด้วยนะคะชาดื่มก่อนนอนนะคะ
ที่พวกเราทานอยู่นี่เลย
อร่อยไหมคะ
เขาว่าทานเย็นก็ดีนะ
อุ้ยก็ว่าเอฟเฟกต์หายไปไหน ไปหาดู สวยน้องชอบ
เขาบอกให้เล่าที่มาที่ไปก่อนว่าเรามาเริ่มต้นทำได้ยังไง
บนดอยหนูค่ะมีไร่ชาค่ะดอยปูหมื่นนะคะแล้วก็หนูก็เป็นคนที่ชอบดื่มชาดีท็อกมากๆหนูกินมาแบบตลอดตั้งแต่แบบสมัยแบบม.4
อืม
ม.5 ม.6 อะไรเงี้ยค่ะกินมาหลายยี่ห้อมากๆจน เราคิดว่า บางทีเรากินแต่ละยี่ห้อเราก็จะวิเคราะห์แบบข้อดีข้อเสียเอ๊ะทำไมกินตัวนี้เป็นแบบนี้บางอันรู้สึกเหมือนโอเคมากเลยแต่ว่ากินยากจังอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนหนูก็เลยไปคุยกับ คุณป้านะคะแล้วก็ ผู้เขาเรียกว่าอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการทำชาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยคิดกันทดลองกันมาเป็นปีๆหลายปีมากๆจนได้สูตรนี้กลิ่นนี้ที่หอมมากๆแล้วก็กินง่ายมากๆแล้วสรรพคุณมันดีมากค่ะเพราะเรารู้ว่าบางอันมันจะมียาถ่ายใช่ไหมคะซึ่งมันทำให้ปวดบิดปวดท้องบางทีถึงกับท้องเสียไปเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเนี้ย เป็นออร์แกนิกค่ะทุกคนมันจะไม่ท้องเสียและการที่เราไปกินอะไรที่บังคับให้เราต้องถ่ายตลอดมันจะทำให้เราแบบอีกหน่อยร่างกายจะจำแล้วจะไม่ถ่ายใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยไม่เป็นค่ะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบท้องเสียหรือว่าถ่ายโดยแบบไม่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำให้เป็นเหมือนแบบท้องผูกค่ะ
อืม
เหมือนกินเยอะๆกินทุกวันก็ได้ไม่ท้องผูกค่ะ และที่สำคัญนะคะเวลาเราท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะดื่มตัวนี้ก็ช่วยนะคะเพราะมันมีจุลินทรีย์ที่ไปช่วยปรับสมดุลในลำไส้ค่ะบางคนบอกว่าเป็นคนถ่ายง่ายอยู่แล้วไม่กินนู่นนี่นี่ค่ะก็เป็นคนถ่ายง่ายมากแต่บางทีการขับถ่ายของเรามันจะไม่สุดแล้วก็ไม่หมดไม่ได้ล้างสิ่งตกค้างออกมาทั้งหมด
เราเอา กลับมาแล้วครับ
เราควรมีการดีท็อกซ์ลำไส้อาทิตย์ละ1-2 วันก็ดีนะคะทุกคนจริงๆเราควรทำการดีท็อกซ์ลำไส้ของเรา เป็นแบบสม่ำเสมอค่ะ
ถูกต้องครับ
ดูสิคะทุกคน <laughs> เขาชอบมากด้วยนะคะทุกคนแบบอย่ายุหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะน้องทำทันทีค่ะน้องชอบมากเหมือนถ้ามีวิกมีอะไรมาน้องก็จะใส่ทันที <laughs> ไอ้มีคนขอก๊อตแอบหยิกหนูอีกแล้ว
เฮ้ยฟ้องอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่เป็ดบิดแก้วสิอ่ะลินข้างนอก
โอ้น้ำหกน้ำหก
ยูดูดมันไปก่อนเอาหน้าออกไปดูดข้างนอก
น้ำหกอ่ะ
โอ้ยห้องเปียกหมดแล้ว
โอ้เลอะห้องหมดแล้วอ่ะ เอาวางไว้ตรงนั้น
<laughs> นี่เอาที่ชื่อให้เราก่อน
น้ำหกอ่ะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากครับไซส์เล็ก350ครับไซส์ใหญ่850นะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับในที่สุดก็ได้ดูไลฟ์สดสักทีโอ้ยดีใจขอบคุณมากเลยครับโอ้โหเหมือนแบบทุกคนมารอดูแบบรายการประจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเอ้ยดูทันแล้วโอ้โห
ใช่ ก่อนบ่ายคลายเครียด
เอออารมณ์นั้นเนาะดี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 
กลับมาแล้วค่ะทุกคน
เนี่ยเขารอเรานะเนี่ย
อุ้ยพอแล้วไม่ต้องแต่งหน้าเยอะเอามาโอเค
เอาไปเอาไปเอาไป ขโมยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใครแต่งหน้าให้ค่ะ TikTok แต่งให้ค่ะเฮ้ยมันโดนนีบเขาแล้วเหมือนเขาฟันแดงเลยเขาปากเด็กแล้ว
ใช่มันเป็นเทรนด์การแต่งหน้าแบบปากเละอะ
ไม่ใช่ ปากเล็กแล้วฟันเขายาวอยู่ลองดูอยู่ใส่ดูไม่เป็น
หกแล้ว
เฮ้ย
หกหมดแล้วหกหมดแล้ว
มีทำพังบ้านแล้ว
ครับ
เพิ่งมาค่ะทำไมแต่งหน้าคะ
อ๋อวันนี้อยากสวยวันนี้อยาก
เดี๋ยวเอาคืนเอาคืนนี่โอเค
ไป
วันนี้อยากสวยไม่ได้ เดี๋ยวความลับแตกหมดเอาไปอีกแล้ว เดี๋ยวเอาหน้าออกไป เอาหน้าออกไป
เขาบอกวันไหนไม่ดูแล้วนอนไม่หลับโอ้โห
ไปเอาหน้าออกไปได้ไหม โอเค มันไม่ไปแล้วอ่ะ
ติดไลฟ์น้องๆดีครับต่อไปเราจะไม่แบบไปโผล่ช่องทางไหนแล้วนะเราจะมานั่งไลฟ์กันเดียว
เขาบอกฟิลเตอร์เลือกคนค่ะ
ใช่ เขาบอกฟิลเตอร์นี้ชอบหน้าเหรอใช่ อย่างเงี้ยไปเฮ้ยเอาไป
ไม่ใช่งั้นยูต้องเอาหน้าออกไป
เฮ้ย อ๋อ เออ
หนูสวยกว่า ก็
ให้ส่วนลดเยอะ
เขาบอกพี่ก๊อตเหมือนพี่ปื้นปิ้นจิต
จริงๆมีคนบอกนานแล้วนะตั้งแต่สมัยเดบิวต์ใหม่ๆมีคนบอกนานแล้ว
พี่หนูเคยเจอพี่ปื้มจิตที
คนแชร์กันเยอะมาก
่แถวโอ๊ย
เออ
ที่ห้างแถวเลียบด่วนค่ะพี่ปื้มจิตสูงมากหุ่นดีมาก
ยูลองเปลี่ยนฟิลเตอร์สิ คล้ายหน้าคล้ายกบสุวรรณเลยยูอ่ะ
จริงเหรอคะตอนเด็กๆหนูดูหนังพี่กบตลอดเลยแล้วก็แย่งกันกับพี่อิวค่ะพี่อิวบอกว่าพี่อิวจะเป็นพี่กบสุวรรณันท์เพราะพี่อิวสวยหวานหนูก็เลยบอกงั้นหนูจะเป็นพี่อาร์มเพราะว่าหนูเซ็กซี่ <laughs>
ได้เลย
โอ้ยบียูทอมเขา
อุ้ย <laughs> ถ้าน่ารักแล้วกดตะกร้าด้วยนะครับทุกคนนี่ จริงๆมันมีเนี่ยยูมันสามารถปรับเสียงได้อยู่เคยเล่นมาตลกมาก
เคยแล้วเคยแล้วอย่าทำ
ปั่นมากนะ
เคยแล้วอย่าทำที่คนคิดว่าอยู่เป็นเสียงอย่างนั้นจริงอะ
มินเนี่ยน
อ้าว ไม่สบาย ยูลองให้เขาไม่มีคิ้วดูสิ แต่มันหน้าผากแปลกไปเลยนะ มันไม่เนียนอะคิ้วเขายาวเห็นปะมันบังคิ้วเขาได้ไม่หมด
ไหนยูเอามาให้เขาสิ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
คิ้วอยู่บังหมด
อ่ะขายของต่อดีกว่าไม่เล่นละเหนื่อยละกับฟิลเตอร์เนี่ย
สวัสดีค่ะมีคนบอกว่าฮิเดโกะอยู่เอาฟิลเตอร์ไปอีกแล้ว เขาจะปิดแล้วไม่ให้ใช้ละ
ปิดเถอะ
แล้วคนที่เพิ่งเข้ามาเขาก็งงว่าอยู่แต่งหน้าทำไม อันนี้ปิดฟิลเตอร์แล้วนะครับ